อ่าทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับ อยู่ในเหลี่ยมเสือแปรร่างข้ามแปรหน้านะครับระหว่างเจ้าชิดบางพีนะครับ เจอกับเจ้าโดสตึกนะครับหรือโดพุทธบูชา ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสิบท่านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ อยู่ได้มุมข้างหลังฝั่งขวานะครับเพราะว่ามีอยู่หลายเพจยืนอยู่หลายมุม หกต่อศูนย์นะครับเจ้าชิดนำห่างนะครับเจ้าโดเปิด ว่าไงเจ้าโดแปรโยนมาข้างหลังเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นไปโดดแปรหยอด เจ้าชิดยังเปิดได้เอ้าว่าไงโดดแปรหยอดอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยโอ้โหหวัดดีจ้า เซตแรก เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟ เซตแรกเป็นเจ้าโดสตึกชนะนะครับ อ่าเจ้าฮอปเป็นไงบ้างลูกกลับมาจากบ้านยัง เซตแรกเป็นเจ้าโดสตึกชนะเจ้าชิดบางพีนะครับอันนี้เป็นเซตที่ สอง option เพราะว่า option แรกมาไม่ทันนะครับ แต่รู้ว่าเจ้าโดสตึกชนะ ก็เลยเตะต่อนะครับ เสือแปรร่าง ข้ามแปรนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันนะเจ้าฮอป ศูนย์ต่อเจ็ดเจ้าโดเสิร์ฟมาไม่ไม่ข้ามนะครับ อยู่มุมเฉียงครับอยู่ในสนามมีอยู่ห้าเพจนะครับ ตะกร้อไฟเตอร์บางกอกคอฟฟิเชียลคัมภีร์ตะกร้อแล้วก็เพจไก่แจ้นะครับ แล้วก็คณะบรรยายอยู่ในเพจ ตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับมีอยู่ห้าเพจนะครับอยู่ในสนาม เจ้าชิดเปิดว่าไงเจ้าชิดโดดหยอดแปรเอาโหเรียบร้อยโดนเจ้าโดสวนมานะครับ เอาทักทายทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามนะครับ คืนนี้คงอยู่กันยาวๆนะครับแต่ก็เลิกเตะเลิกไลฟ์แล้วครับ ศูนย์ต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟมาเจ้าชิดเปิด เอายกเอาเจ้าชิดว่าไงโดดหยอด โอ้โหเจ้าโดยังเห็นเอา เปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าชิดกระโดดไปอีกแล้วเรียบร้อยดีโอ้โห ขอบคุณทั้งสิบหกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับของอาจารย์กุดพุทธบูชา เอาเสิร์ฟไปเจ้าโดเปิด เอายก เอาแปรหยอดมาเรียบร้อย ศูนย์ต่อเจ็ดนะครับเจ้าโดยังตามนะครับ เจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาโดดไปทางไหนเอาโดดเอาแล้วครับเจ้าโดเปิดได้เอาโดดบ้าง เจ้าชิดยังอยู่ เอาแปรกลับไปเจ้าโดเปิดหนึ่ง เอาโดดบ้างเอาเจ้าชิดเปิด เอายกเจ้าชิดกระโดดหยอดไม่ข้ามเอาแล้วเจ้าโดมาแล้วหนึ่งแต้ม หนึ่งต่อเจ็ดครับเจ้าโดเสิร์ฟมาเจ้าชิดเปิด เจ้าชิดยกเอาโดดหยอดเรียบร้อยโอ้โห เจ็ดต่อหนึ่งนะครับ เจ้าโดเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าโด แปดต่อหนึ่งนะครับ เอาเจ้าโดเปิดเจ้าโดยกขึ้นมาเอาโดดแปรโอ้โหเจ้าชิดเข้าไม่ทันนะครับ หนึ่งต่อแปดนะครับ เอาเปิดเอายก เอาแปรยอด ยังอยู่นะครับเจ้าโดยังเกี่ยวติดอยู่เอาเปิดหนึ่งเอาล้นไปแล้วเอาอยู่ที่เจ้าโดแล้วครับตอนเนี้ยเอาแปรกลับมาโอ้โห เอาแล้วเจ้าโดได้มาอีกหนึ่งแต้ม สองต่อแปดนะครับเจ้าโดเสิร์ฟมาเจ้าชิดเปิดเอายกเจ้าชิดเอาโดดแปร ยังอยู่เอาเจ้าโดแปรไม่ข้ามโอ้โห แต่ก็เสิร์ฟแปรข้ามแปรนะครับ แปดต่อสองนะครับถือว่าห่างนะครับ เอาเจ้าโดแปรมาเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าชิดโดดแปรไปข้างหลังเจ้าโดเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าโดแปรหยอดโอ้โห เจ้าโดฮึดสู้นะครับไล่ทันหรือเปล่า สองต่อแปดนะครับ เจ้าชิดเปิด เอายกเอาเจ้าชิดว่าไงเอาโดดแปรไปข้างหลังเอาเจ้าโดวิ่ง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 เอา เอาแปรกลับมาเจ้าชิดเปิดขึ้นเอายกขึ้นไปเจ้าชิดโดดแปรอีกแล้วเรียบร้อย แปดต่อสองนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าโดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาโดดแปรมาเจ้าชิดเปิดเอายกเจ้าชิดโดดไปข้างหลัง เจ้าโดยังเปิดได้นะครับ เอา เจ้าชิดเปิดหนึ่งยกเอาโดดแปรเรียบร้อยไหมออกโอ้โห มาแล้วครับขึ้นมาแล้วเก้าสอง เก้าต่อสองนะครับ เอาเสือไปเจ้าโดเปิดหนึ่งยกมา เอาเจ้าชิดยังทันเปิดยกเข้าไปเจ้าชิดโดดแปรหยอด เจ้าโดยังได้อยู่ครับเอาเรียบร้อยเจ้าโดแปรหยอดกลับมาเจ้าชิดเข้าไปทัน สองต่อเก้าเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าชิดโดดหยอด เจ้าโดยังได้นะครับ เอา ยังอยู่โอ้ยเสียแล้วครับเอาแล้วเจ้าโดได้มาอีกหนึ่งแต้ม เป็นสามต่อเก้า เอาเสิร์ฟมา หนึ่งสอง โดดอีกแล้วเจ้าโดยังทันเอาทันนะครับอยู่ที่เจ้าโดเอาแปร โอ้โหออกโอ้โหเจ้าโดแปรหนีนะครับกลัวเจ้าชิดเข้าไปเล่นเลยแปรออกซะเลย เก้าต่อสาม เอาเสิร์ฟไป เต๋าเต๋าเต๋า ครับเจ้าโดเอาเจ้าโดยังได้นะครับเอาแปรโอ้โห สามต่อเก้านะครับเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟดีด้วยโอ้ ยังเกี่ยวติดนะครับ เจ้าโดว่าไงเอาแปรหยอดเจ้าชิดเปิดหนึ่งโดดแปรโอ้โหทัดเด็ดโอ้ย เอาทักทายพี่ชัยยานะครับ เอายกขึ้นมาเจ้าโดว่าไงเอาโอ้โหไม่ข้าม นะครับนู่นนะครับพี่ชัยยามองไปนู่นเจ้าอุ้มป๋าตีนะครับป๋าตีค่ายผักหวานเจ้าอุ้มอยู่นู่นนะครับมีเหลี่ยมนะครับคืนนี้ สิบต่อสาม เจ้าเอาเจ้าชิดเปิดเอา ยังยังเอายังไม่เสียอยู่ที่เจ้าโด้แล้วครับเจ้าโด้ว่าไง เอาทัดเน็ตลงโอ้โห นี่ครับ ใส่เสื้อเบอร์แปดสีดำนะครับ เจ้าชิดเจ้าชิดบางพีนะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าโด้สตึกหรือโต้พุทธบูชานะครับเป็นเหลี่ยมเสือแปรข้ามแปรนะครับ เอา ยังอยู่เจ้าโด้แปรหยอดเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมากระโดดแปรหยอดบ้างเจ้าโด้ยังอยู่เอาโดดแปรหยอดบ้างโอ้โห อ่า สบายดีครับคุณชัยยานะครับป๋าชัยยานะครับป๋าชัยยา พัฒนาการสามสิบสองเดี๋ยวเจอกันนะครับต่อเปิดสนามเดือนสิ้นเดือนนะครับ สี่ต่อสิบนะครับเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าชิดโดดแปรเจ้าโดโอ้โหเข้าไม่ทันนะครับอุ้ย นะครับขอบคุณนะครับทุกเม้นทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสาม สิบต่อสี่เอาเสือไปเจ้าโดเปิด เอายกเอาแปรกลับมาข้างหลังเจ้าชิดเปิด ยกเอาโดดแปร เจ้าโดเปิดหนึ่งยกสองแปรกลับมาเจ้าชิดเปิด เอาเข้าป่าเข้าดงโอ้โห สี่ต่อสิบเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟไม่ข้าม สิบต่อสี่นะครับเอาเจโดเปิดยกเข้ามา โอ้ทัดเน็ตเจ้าชิดยังได้นะครับเจ้าชิดโดดแปรไปข้างหลัง แต่ก็ออกโอ้โห สี่ต่อสิบนะครับเอา เจ้าชิดยังได้นะครับเอาเอาแล้วเจ้าโดไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็นห้าต่อสิบ เจ้าชิดเอาชิดแปรไป เจ้าเจ้าชิดเดินขึ้นมาชิดโดดแปรยอดโอ้โหเอาแล้ว โอ้ย พนักงานกำลังย่างหมู โอ้ยถ้าบอกล่วง หน้า แล้วไม่มาสนามเพราะผมจะมานาไอ้ตรงสิบ ตอนสองทุ่ม เดี๋ยวว่างเจอกันครับผมกินกับแก้มนะครับกินเหล้ายาปลาปิ้งไม่เป็น สี่ต่อสิบ เอาชิดเปิดเอายกเจ้าชิดโดดแปรอีกแล้วโอ้โห ขอบคุณนะครับพี่ชายานะครับ ที่เรียกไปกินหมูย่างเดี๋ยววันหลังก่อนครับ สิบต่อสี่นะครับเอาเจ้าโดเปิดมาเจ้าโดว่าไงแปรเจ้าชิดเปิดติดโอ้โหเอาแล้วโดดอีกแล้วโอ้โหเจ้าโดเอาไงเจ้าโดว่าไงเอาเจ้าโดว่าไงโดดแปรมาเอาเจ้าชิดเกี่ยวติดเอายก โดดแปรหยอดโอ้โห ไม่ข้าม เจ้าชิดได้สิบเจ้าโดได้หกนะครับเจ้าโดมาทีละแต้มละแต้มนะตอนนี้ หกต่อสิบนะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าชิดโดดแปรไปข้างหลังเจ้าโดเปิดเข้าป่าเข้าดงไปแล้วโอ้ย เอาเสือไปเจ้าโดเปิดหนึ่งเอายกมา เจ้าชิดเปิด ยก โดดแปรหยอดโอ้โหเจ้าโดยังทันเอาแล้วอยู่ที่เจ้าชิด แปรไปข้างหลังเจ้าโดเปิดติดเอายกขึ้นมาเจ้าโดแปรเจ้าชิดเปิดได้เอายก โดดแปรไปข้างหลังโอ้โห ตะกร้อออกโอ้ย เอาแล้วครับเจ้าโดละมาอีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดต่อสิบ ห่างสามแต้มสามแต้มทันสามแต้มเกมโอ้โหเจ้าโดไล่มาตั้งแต่สองต่อเก้านะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตะกร้อกลมๆสิบสองรูนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะนิ่งกว่ากันนะครับ โอ้ยทันสมัยเหลือเกินเอามาส่องมาส่องตรงนี้หน่อย นะครับเจ้าชิดโดดแล้วเอาเจ้าโดเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าโดว่าไงโดดบ้างเจ้าชิดเปิดเอายก แปรไปข้างหลังเจ้าชิด เจ้าโดยังได้นะครับเอาแปรกลับมาเจ้าชิดเปิด เจ้าชิดยกเข้ามาโดดแปรหยอดเจ้าโดยังทันเอาแล้วครับเจ้าชิดว่าไงเอายังได้ เจ้าชิดว่าไง หยอดโอ้ยเจ้าโดยังติด เอาโดดกลับมาเจ้าชิดโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วครับ ไล่มาถึงใกล้จะทันนะครับตอนนี้แปดต่อสิบ โอ้โหเจ้าโดได้มาหกลูกนะครับจากสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้แปดต่อสิบนะครับ เอาละครับ ครับ เกมเกมเท่าไหร่สิบสาม เกมสิบสองนะครับสองแต้มทันสองแต้มเกมนะครับโอ้โห โอ้เจ็ดต่อสิบเหรอ ไม่ใช่แปดเหรอเอาเจ็ดก็เจ็ดครับ แล้วก็เกมสิบสองนะครับไม่เจ็ดต่อสิบนะครับไม่ใช่แปดนะครับโอ้โห เอาละครับฝั่งเจ้าบ้านมีเสียงนะครับตอนนี้ เจ็ดต่อสิบ เอาเสิร์ฟมาเปิด เอายกเอาโดดแปรโอ้โหเจ้าโดวิ่ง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 เอาเจ้าโดเกี่ยวติดเอาเจ้าโดแปรมาเจ้าชิดเปิด เอายกเอาโดดแปรหยอดเอาเจ้าโดเกี่ยวได้เอาเปิด แปรกลับมาเจ้าชิดเปิด ยกเอาโดดแปรโอ้โหเจ้าโดเอาเอาโอ้ย คู่ต่อไปใครครับ คู่ต่อไปใครเตะเนาะที่เนี่ยยังไม่รู้เลยให้คู่ต่อไปใครเตะครับ ดูบอร์ดให้หน่อย คู่ต่อไปป๋าพงนะครับ ไหนป๋าพงยังไม่เห็นป๋าพงเลย อ๋อ ไม่ได้ตามคิวนะครับ อ่า ว่าไงครับเอาโดเอาเอายังอยู่ เอาแล้วครับเจ้าโดว่าไงเจ้าโดว่าไงหยอดมาโอ้โหเจ้าชิดเปิด เอายกเจ้าชิดโดดแปรเอาเจ้าโดยังติดเจ้าโดว่าไงเอาโดดมั่งเอาเอาเอาวิ่ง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 เอาเจ้าโดแปรมาเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าชิดโดดแปรไปข้างหลังเจ้าโดเปิดเอายกเจ้าโดโดดแปรมาเจ้าชิดแปรกลับไปเอาโอ้โห เอาแล้วขึ้นท่านแล้วครับตอนนี้เจ้า ชิดบางพี่น้อยครับ มันต้องวิ่งดีด้วยนะครับทิศศึกใหม่กำลังขายังดีอยู่ไหมครับ เจ้าคอบบางพีมีเดี่ยวกับแท็กซี่นะครับ เสือแปรข้ามแปรยกเว้นข้ามหัวมั้งถ้าดูไม่ผิดนะครับมีเหลี่ยม ตอนนี้ตะกร้อ อ๋อคู่ต่อไปนะครับพี่ชัยยาป๋าตีกับอุ้ม ป๋าตีค่ายผักหวานนะนะที่ชนะป๋าชาติเมื่อคืนที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดเป็นป๋าตีกับป๋าชาติ แล้ว ป๋าตีกับอุ้มนะครับส่วนป๋าชาติจับคู่กับ จับคู่กับเจ้าต้นสาธรนะครับ เอาเจ้าชิดเปิดติดเอาแล้วมาดูคู่นี้ก่อนครับเจ้าชิดโดดแปรข้างหลังเจ้าโดเปิดเข้าป่าเข้าดงโอ้โห จบเกมไปยังจบยังเอาจบแล้ว จบแล้วครับเจ้าชิดบางพีน้อยเอาชนะไปที่สิบสองต่อเจ็ดนะครับโอ้โหถือว่า สุดมันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ